ชาวลัคนากุมในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคม การงานช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มันอยู่ที่คุณมุมานะ เพียรพยายามของคุณด้วยนะคะ มันเลยส่งผลให้ ดี แล้วมันก็ยังอยู่ในช่วงที่ดี มันก็เลย support กันอยู่ ตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมด นะคะ เป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำดีแล้วทำต่อไป สิ่งที่ยัง ต้องพยายามอีกทำให้เต็มที่และผลออกมาก็จะดีนะคะ การเงินก็ถือว่าดีนะคะ มีโอกาสดีแล้วก็สมหวังในเรื่องการเงิน นะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่า ช่วงนี้นี่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย ก็ยินดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่แต้มบุญของคุณทำงานอยู่ตอนนี้ นะ ส่วนความรักคนที่มีคู่อาจจะเป็น ไม่ค่อยแสดงออกหรอก รักนะ แต่ไม่แสดงออกเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปซีเรียส คุณเป็นคุณแบบนี้ดีแล้วค่ะ ทำไป เราถือว่าเรารักเขาให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวความรักมันล้นออกมาเองแหละนะคะ ก็ขอให้ความรักอยู่คู่คุณตลอดไป ทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยลัคนากุมเนี่ยดีทุกด้าน นะ เป็นช่วงที่สอดคล้องกันหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็คิดอะไรสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนานะคะ